สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เข้ามา เรียนนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน ชั่วโมงวิทยาศาสตร์ป.5 นะครับ เรื่องของโซ่อาหาร และสายใยอาหารนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเรียนกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับนักเรียนทุกคนนะฮะ อันดับแรกนะครับคุณครูขึ้นภาพนี้ให้นะฮะ เป็นภาพของกระต่ายนะครับกำลังกินอะไรครับเนี่ยกินผักใช่ไหมฮะ กระต่ายกำลังกินผักนะครับ ก็แสดงว่าผักเนี่ย ถูกน้องกระต่ายกินอยู่นะครับ ต่อมา ทีเนี้ย รูปนี้เป็นรูปอะไรครับ งูกำลังกินน้องกระต่ายถูกไหมครับ และไอ้นกตัวนี้ล่ะ เหยี่ยวเนี่ยกินอะไรรู้ไหม เหยี่ยวมันกินงูนะครับเหยี่ยวมันสามารถกินงูได้นะ ทีนี้สิ่งที่เราเรียนในวันนี้นะครับเราต้องทราบว่าความหมายโซ่อาหารคืออะไร สายใยอาหารคืออะไรนะฮะเราต้อง ได้ความหมายและเข้าใจนะครับ วิธีการเขียนโซ่อาหารและวิธีการเขียนสายใยอาหารนะครับรวมถึงการอ่านด้วยนะครับ ความหมายของโซ่อาหารนะครับง่ายๆนะเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับในเรื่องของการกินต่อกันเป็นทอดๆอย่างมีระเบียบนะครับ ในโซ่อาหารนะครับจะประกอบด้วย ผู้ผลิตนะครับ และผู้บริโภคลำดับต่างๆนะฮะ รวมถึงผู้ย่อยสลายเป็นลำดับสุดท้ายก็อย่างเช่นพวกจุลินทรีย์ต่างๆเชื้อรานะครับแต่เราจะมาดูหลักๆก่อนนะครับระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคนะฮะ มาดูหลักๆก่อนนะ ผู้ผลิตหมายถึงอะไรครับผู้ผลิต หมายถึงสิ่งที่ไม่ได้กินใครเลยนะครับไม่ได้กินใครเลย ถูกกินอยู่แต่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ ถูกกินแต่ฝ่ายเดียวเลยอย่างเช่นในที่นี้ในโซ่อาหารนี้ครับก็คือข้าวนะฮะ ข้าวนะครับ แล้วนักเรียนจะเห็นว่ามีลูกศรชี้ออกไปนะฮะ มาเป็นหนู หนูเนี่ยมันต้องกินอะไร กินข้าวถูกไหมกินพืช นะครับ เท่ากับว่าหนูเนี่ยเป็นผู้บริโภคลำดับที่1นะครับ ทีนี้มาดูลูกศรก่อนสังเกตว่าลูกศรชี้ออกจากข้าวมาหาหนูหมายถึงเนี่ยข้าวส่งพลังงานไปหาหนูนะครับข้าวส่งพลังงานไปหาหนู ไม่ได้หมายความว่าข้าวกินหนูนะไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะฮะข้าวส่งพลังงานไปให้หนู ทีนี้ใครมากินหนูต่อล่ะก็คืองูนะครับ เท่ากับว่าหนูเนี่ยส่งพลังงานต่อให้งูนะครับเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นะครับผม ทีนี้ใครมากินงูต่อล่ะ เหยี่ยวถูกไหมครับ เหยี่ยวกินงูต่อ เท่ากับว่างูส่ง ทอดพลังงานให้กับเหยี่ยวนะครับ ทีนี้ เหยี่ยวจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่3นะครับหรือผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองทีนี้พอเวลาเหยี่ยวตายถูกไหม เหยี่ยวตายปุ๊บก็จะมีจุลินทรีย์มาทำให้เหยี่ยวเนี่ย เน่าสลาย พอเน่าไปสู่พื้นดินถูกไหมครับ พวกซากอินทรีย์ต่างๆพืชก็สามารถเอากลับไปใช้ได้อีกนะครับ แต่ไม่เป็นไรทีนี้มาดูวิธีการเขียนนะครับวิธีการเขียน เราจะต้องเขียนกำกับ เสมอนะครับ ข้างใต้อย่างเช่นอันนี้เป็นข้าวใช่ไหมเราก็เขียน เราอาจจะวาดไม่เก่งเราก็เขียนเลยข้าวขอไข่ไม่โทสระอาวาแหวนข้าว แล้วก็เขียนกำกับด้านล่างว่าผู้ผลิตนะ หนูก็เขียนใช่เลยแต่ที่สำคัญต้องเขียนกำกับด้านล่างด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้คือลูกศรนะหันหัวให้ถูกนะครับแค่นั้นเองหันหัวให้ถูกตามตัวอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือความหมายของโซ่อาหารสรุปก็คือการกินต่อกันเป็นทอดๆนั่นเองนะครับจะไม่มีการข้ามนะ ทีนี้เรามาสังเกตนะครับถ้าเกิดหนูตายหนูตัวนี้หายไปจากโซ่อาหารนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าหนูตัวนี้หายไปจากโซ่อาหารจะทำให้งู ไม่มีอาหารกินนะครับงูก็จะตายตามพองูตายตามนกก็จะไม่มีอาหารกินเห็นไหมครับก็จะทำให้โซ่อาหารเนี่ยพังทั้งหมดสูญพันธุ์ไปทั้งหมด ถ้าเกิดไม่มีผู้บริโภคเลย ผู้ผลิต ข้าวก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทำให้สารในดินก็หมดไปเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อสารในดิน หมดไป พืชก็จะตายเห็นไหม สรุปโซ่อาหาร สิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารแค่1ชนิดนะครับมีความสำคัญมากๆถ้าเกิดมันตายไปแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยจะทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆที่อยู่ในโซ่นั้นตายไปด้วยนะครับ นะนี่คือความสำคัญนะฮะ ดูกันต่อครับ แล้วสายใยอาหารคืออะไรล่ะ สายใยอาหารหมายถึง โซ่อาหารหลายๆโซ่นะครับโซ่อาหารหลายๆโซ่ ที่มีความสัมพันธ์กันเกี่ยวกับเรื่องของการกินนั่นเองนะครับ อย่างเช่น ดูอันนี้ครับ เมื่อกี้เนี่ย โซ่อาหารเนี่ยมันจะเป็นระเบียบจะไม่มีการกินข้ามชนิดแต่ถ้าเป็นสายใยอาหารจะเป็นในลักษณะนี้ครับเช่นเริ่มจากผู้ผลิตก่อนมองหาผู้ผลิตครับหัวลูกศรจะไม่ชี้เข้าหาตัวมันเลยจะชี้อ่องเดียวก็คือข้าวนะครับข้าว อะไรกินข้าวบ้างครับมีวัว มีผึ้งมีไก่เห็นไหมมีตั๊กแตน ถ้าเกิดว่าผึ้งวัวไก่ตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่1นะครับ เราจะดูทีละสายนะมาดูสายวัวก่อน จากนั้นใครมากินวัวต่อก็เป็นสิงโต สิงโตเท่ากับว่าสิงโตเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นะครับ มีใครกินสิงโตอีกไหมไม่มี ไม่มีแล้ว ทีนี้มาดูในสายของผึ้งบ้าง ผึ้งกินข้าว ผึ้งเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 กบกินผึ้ง กบเป็นผู้บริโภคลำดับที่2 ใครกินกบได้บ้างล่ะ โอ้โห เยอะไปหมดเลย อ๋อ มีงูตัวเดียวเนาะ งู กินกบเป็นผู้บริโภคลำดับที่3นะครับ ใครมากินงูได้บ้าง เหยี่ยวนะครับ ตัวเดียว เหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่4 จากนั้นใครกินสิงโตได้บ้าง ก็ใครกินเหยี่ยวได้บ้างก็เป็นสิงโต เท่ากับว่าสิงโตนี้เมื่อกี้นี้เป็นผู้บริโภคลำดับที่2แล้ว ในที่นี้สิงโตสามารถเป็นผู้บริโภคลำดับที่2และลำดับที่4ได้ในเวลาเดียวกันนะครับ 1 2 1 2 3 4 5 เป็นผู้บริโภคลำดับที่5นะครับ เท่ากับว่ามันไม่มีความเป็นระเบียบเลยนะครับ ในเรื่องในสายใยอาหารเนี่ย สายใยอาหารเนี่ยจะไม่มีความเป็นระเบียบนะครับ โอเคนะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างโซ่อาหารและสายใยอาหารนะครับ ทีนี้มาดูง่ายๆบ้างครับ มาดูง่ายๆบ้าง เมื่อกี้มันค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ครูยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ ในสายใยอาหารอันนี้มีผู้บริโภค ผู้ผลิตอยู่2ชนิดคือข้าวกับ น่าจะเป็นต้นผลไม้อะไรสักอย่างนะฮะ เห็นไหมฮะ ในสายใยอาหารสามารถมีผู้บริโภคได้ถึง2ชนิดนะครับ สามารถมีได้ถึง2ชนิด มาดูในผู้บริโภคที่มากินข้าวก่อนก็มีหนู มีกระต่ายนะครับ หนูกับกระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 ใครกินหนู ใครกินกระต่าย เหยี่ยวนะ เหยี่ยว นอกจากเหยี่ยวแล้วก็มีฟ็อกนะหมาป่านะครับ ถ้าเกิดว่าเหยี่ยวกับหมาป่าเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นะฮะ เนี่ยง่ายๆนะฮะ โอเค นักเรียนก็คงจะเข้าใจความหมายของโซ่อาหารและสายใยอาหารแล้วนะครับ วันนี้ครูก็ต้องจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย